บี เอฟ ไม่ได้เป็นแค่เกมธรรมดาทั่วๆไป หลังจากแข่งขันกันหลายรอบ ประเทศที่ยึดครองดินแดนได้มากกว่า ก็จะได้โควต้าที่มากกว่าด้วยเช่นกัน โควต้าที่ว่าก็คือโควต้าสำหรับยานอพยพย้ายถิ่นฐานจำนวนมากที่จะพาเราไปยังดาว เอช ดี เจ็ดศูนย์หกสี่สาม ซึ่งเป็นโลกใบที่สอง ทั้งโลกกำลังแข่งขันกันเพื่อตั๋วไปยังโลกใบที่สองที่มีจำนวนจำกัด คอยดูเถอะ ประเทศของเราจะต้องเป็นผู้ชนะ โอ้ ขอบคุณพระเจ้า ซูเปอร์มาร์เก็ตที่ไม่มีคนยังคงเปิดให้บริการอยู่ เอาละเอาละ ครั้งนี้ลองกินรสเก่าลักดีไหมนะ เอิมไม่เป็นไร นายเอาไปเถอะนะ โอ้ เงินก็ขอบคุณนะ ไม่คิดเลยว่าจะได้เจอใครในร้านที่ล้าสมัยแบบนี้ด้วย โอ้ แน่นอนสิ ก็ต้องมีนะสิ สองร้อย ปีที่แล้วเครื่องดื่มกับขนมพวกนี้เคยเป็นของโปรดของผู้คน ของพวกนี้เป็นที่นิยมทั้งศตวรรษ ตามบันทึกอย่างไม่เป็นทางการเครื่องดื่มพวกนี้ถูกเรียกว่าเครื่องดื่มแสนสุขของโอตาคุด้วยละ เพราะยีนถั่วเหลืองอิ่มตัวอย่างนั้นเหรอ นายก็รู้เยอะเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> ตอนเด็กๆฉันก็เคยได้ยินมาบ้างอะนะ แม้ว่าอาหารที่ทำจากถั่วเหลืองจะมีเนื้อและรสที่ดีกว่าแต่มันฝรั่งแผ่นก็มีกลิ่นที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวของมันละนะ เอ๋ไม่คิดเลยว่าฉันจะได้เจอกับคนที่มีความคิดเหมือนกัน จะเป็นไรไหมถ้าฉันจะขอ ไอ ดี เพื่อเพิ่มนายเป็นเพื่อนหน่อยนะ โอ้ ได้สิ ไม่ปฏิเสธคำขอจากคนสวยๆหรอกนะ อ่ะ นี่แหละ ไอ ดี ของฉัน ระบุตัวตนเสร็จสิ้นกำลังเพิ่มเพื่อน การเพิ่มเพื่อนเสร็จสิ้นคุณเป็นเพื่อนกับชู่จริงแล้ว เปิดใช้งานหน้าจอ เอ อาร์ ชู่จริง ชื่อเพราะดีนะ ชำระเงินเสร็จสิ้น อ่ะ ถือซะว่าเป็นของขวัญแล้วกันที่เราได้พบกันนะอันนี้ รับไปสิ นี่เป็นโคลาของโปรดของฉันเลยนะ <laughs> อ่ะ ขอบคุณนะ ฮะ อย่าบอกนะว่าทั้งหมดนี้เป็นของเธอน่ะ โธ่ แค่นี้ยังเล็กน้อยไปน่า ปกติแล้วฉันออกมาข้างนอกแค่เวลาสั้นๆ ฉันเลยซื้อตุนไว้เป็นเดือนน่ะ ดังนั้นมันก็แค่สองขวดต่อวันเท่านั้นเอง <laughs> เวลาห้าโมงเย็น อ่ะ ฉันจะสายแล้วน่ะ ฉันไปก่อนนะ แล้วเจอกัน โอ้ แล้วเจอกันนะ บ๊ายบาย เยนี่สวยไม่แพ้อิงเฉินเลย พ่อบ้านขอใช้วิดีโอคอล นายน้อยครับ กิจการทั้งหมดขายได้ สามสิบ ล้านเหรียญครับ ผมโอนเงินทั้งหมดเข้าบัญชีธนาคารของคุณแล้ว ผมแค่สงสัยว่า อ่ะ วางใจเถอะคุณลุง แม้ว่ามันจะเป็นการลงทุนระยะยาว แต่ผมก็มั่นใจกับมันมากๆเลยละ ครับ ถ้างั้นก็รักษาตัวด้วยนะครับนายน้อย ผมจะกลับไปยังบ้านเกิดของผม สามสิบ ล้านเหรียญเหรอ ฉันไม่เชื่อหรอกว่าฉันจะไม่ได้รางวัลผู้เติมเงินอันดับหนึ่งน่ะ งั้นหกเดือนต่อไปนี้ฉันตรงต้องทนไส้แห้งแล้วล่ะนะ ฉันไม่ได้ร้องไห้นะ ที่ร้องน่ะ เงินของฉันต่างหากเล่า นี่มันรสชาติบ้าบออะไรกัน